มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนรับสมัครคนดูแลไร่องุ่นเงินเดือน สามแสน ฟรีที่พักค่ะ ไร่องุ่นเมอร์ฟีกูดในเมืองโซโมนา รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ทางด้านตะวันตกของสหรัฐเปิดรับสมัครพนักงานดูแลไร่องุ่นสัญญาจ้าง หนึ่ง ปี พร้อมเงินเดือน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือว่า สามแสนแปดพันหกร้อยสิบห้า บาท และได้อยู่ที่พักนะคะฟรีนะคะ โดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่า ตำแหน่งดังกล่าวมีหน้าที่หลายอย่างรวมถึงบริหารจัดการไร่องุ่นด้วยค่ะ และการดูแลการขายสินค้า และก็ผลิตภัณฑ์ออนไลน์ของไร่ด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ จะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ในการทำงาน ที่แรงกล้ากับทุกภาคส่วนในไร่ และจะต้องทำงานร่วมกับทีมงานคนอื่นๆนะคะ เพื่อทำให้ผู้บริโภครู้จักไร่ แล้วก็ต้องซื้อผลิตภัณฑ์ของทางไร่ด้วยค่ะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครก็คือนอกจากอายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ จะต้องมีความหลงใหลแล้วก็ความสนใจต่อไร่องุ่นแล้วก็ไวน์ด้วยนะคะ และจะต้องมีสิทธิ์ทำงานในสหรัฐอย่างถูกต้อง ซึ่งถ้าหากเข้าเงื่อนไขเหล่านี้ก็สามารถอัดคลิปตัวเอง อธิบายว่าทำไมถึงคิดว่างานนี้ถึงเป็นงานในฝัน แนบพร้อมกับใบสมัครนะคะ บริษัทที่บริหารไร่องุ่นแห่งนี้ ระบุว่าจะประเมินใบสมัครจากทัศนคติ ความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบ ประสบการณ์การทำงาน และก็ทักษะของผู้สมัคร ซึ่งสามารถสมัครได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน และถ้าหากได้รับการคัดเลือกก็จะได้เริ่มงานในเดือนกันยายนนี้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ